สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจีนอยากจะมาสอน adjective ที่แสดงความรู้สึกในภาษาไทยค่ะ แรกนะคะ楽しいめっちゃ楽しい昨日のパーティーはめっちゃ楽しかったสนุก สนุก ปาร์ตี้เมื่อวานสนุกมาก タイ人のパーティーの発音はปาร์ตี้ <laughs> ปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้เมื่อวานสนุกมาก次です。面白い人。この人は何なんかよく冗談を言う人นะคะタイ語はคนตลก คนตลกそれともตลกだけ言っても OK です。อย่างเช่นこの番組は面白い。รายการนี้ตลก楽しい面白いの反対はつまらない。น่าเบื่อ น่าเบื่อ例えば最近の仕事はつまらないนะคะงานช่วงนี้น่าเบื่อ งานช่วงนี้น่าเบื่อこの人つまらないも言えます。 <laughs> คนนี้น่าเบื่อ คนนี้น่าเบื่อน่ากลัว皆さん聞いたことがありますか？怖い。น่ากลัว น่ากลัว例えばこの映画は怖い、怖そうみたいですね。お化けがよく出てる <laughs> 出る映画です。うーん、หนังนี้น่ากลัว หนังนี้น่ากลัว ทุกคนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกภาษาไทยอะไรอีกไหมคะまたコメントで教えてくださいね。